สวัสดีครับอยู่กับช่องของผมเองนะครับเทอร์โบยูสคามีรถ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Caribbean นะครับ SJ413 Sporty คันนี้สีเหลืองดำสวยๆนะครับ สีมีรอยบ้างตามการใช้งาน กันชนหน้านี่สามเขาเปียกระยองนะครับ ใส่พร้อมใส่วินได้เลยนะครับ นี่เป็นถาดวินในตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีการ์ดกระจกนะครับ snorkel air 4โอ้โห ของแต่งคันนี้คุ้มมากนะครับ คันนี้ยกสูงเทิร์นเพลาเรียบร้อยนะครับ ผมยางตะขาบ 33 นิ้ว สโล 650 นะครับ ช่วงล่างนี่สวยๆเลยมีโป่งล้อคุมด้วยนะครับ ยางตะขาบ 33 ล้อระฆังทรงดีเพียวๆบางๆนะครับ ผม เฟืองทดเรียบร้อยนะครับ ผมสโล 650 แอร์ทำใหม่นะครับ แอร์ทำใหม่ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยทุกอย่างครบภาษีเต็มนะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อเลยภายในสวย แอร์นี่เย็นจนหนาวนะครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติ นี่ หลังคาสวยๆ ภายในสวยๆนะครับ นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อย นี่เครื่องนิ่มจริงๆนะครับผมคาบู1,300เดิมๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายชึ่งเดียวติดนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับ ไม่เยิ้ม คาบูเบิกใหม่ว่าน้ำเบิกใหม่ให้นะครับผมแล้วก็คอมแอร์เบิกใหม่พวงมาลัย power เรียบร้อยนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ ครบจบทุกอย่างแล้วนะครับ ของแต่งนี่ทำมาเกือบทุกอย่างแล้วเอาไปแบบพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ 168,000 บาทเท่านั้นนะครับ 168,000 บาท สนใจมาดูรถที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูรถได้เลยนะครับผมสนใจติดต่อ 0926500292 นะครับ เดี๋ยวทิ้ง contact ด้านล่างไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ